เฟิร์สจอดก่อนจอดก่อน
แนน มีอะไรเหรอ
คุณว่านั่นใช่บุตรไหม
บุตรไหน อ๋อ บุตรที่เป็นเพื่อนคุณสมัยเรียนม.ต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่จริงด้วย แนนคุณจะไปไหน
ฉันก็จะไปหาบุตรไง
จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ดูจากสภาพบุตรตอนนี้สิ ถ้าคุณไปเจอ เขาน่าจะขอยืมเงินคุณแน่เลย เพื่อนที่ตกอับแบบนี้ ผมว่าเลิกคบดีกว่า
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณคิดว่าฉันกับบุตรคบกันด้วยเงินทองงั้นเหรอ
ที่ผมเตือนคุณก็ด้วยความหวังดีนะ เพื่อนบางคนไม่ได้เจอกันนานๆ บางทีเขาอาจจะมีนิสัยใจคอที่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้
ที่คุณพูดมันก็ถูกนะ แต่ฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง ว่าฉันกับบุตรเราคบกันด้วยใจ ไม่ได้คบกันด้วยเงินทอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันเป็นสิบปี แต่ฉันกับบุตรก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ ฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง
งั้นคุณก็ลองดูนะ
ฮัลโหล ใช่บุตรผู้สายอยู่หรือเปล่า
ใช่ ฉันบุตรเอง นี่แนนใช่ไหม ฉันว่าฉันจำเสียงเธอได้
ใช่ นี่แกจำเสียงฉันได้ด้วยเหรอ
จำได้สิ ถึงเราจะไม่ได้เจอกันตั้งนาน แต่ฉันก็ไม่ลืมเสียงแกหรอกนะ
ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้แกได้ดิบได้ดี ไม่ติดต่อมาหาฉันบ้างเลยนะ
เออ ตอนนี้ฉันกับสามีเปิดบริษัทรับสร้างบ้านน่ะ ช่วงนี้ก็เลยยุ่งๆ
งั้นฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ พอดีช่วงนี้บริษัทฉันมีปัญหา ฉันเลยอยากจะขอยืม
เออ แค่นี้ก่อนนะ พอดีฉันมีธุระต้องไปทำต่อ ยังไงเดี๋ยวฉันติดต่อกลับไปนะ
ไม่เป็นไรนะ เวลาเปลี่ยนบางทีก็ทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้
นั่นบุตรจะไปไหนอะ เฟิร์สคุณรีบตามไปเร็ว
ฮัลโหลแนน ช่วงนี้ฉันก็ไม่มีเงินสดติดตัวเลย ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่ในบัญชีแค่สามหมื่น ฉันกดออกมาให้แกหมดเลยนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปยืมพี่สาวมาให้ แล้วแกจะให้ฉันเอาไปให้แกที่ไหน แกต้องรีบใช้เงินไม่ใช่หรอ
อืม เดี๋ยวฉันเข้าไปเอากับแกเองนะ
ได้ได้ แล้วแนนมันรู้ได้ยังไง ว่าฉันอยู่ที่ไหน
เฟิร์ส คุณช่วยขับรถไปรอบุตรที่เดิมที
เดี๋ยวแนน
ปล่อย ฉันจะไปหาบุตร
ผมไม่ได้จะห้ามคุณนะ ถ้าคุณจะไปเจอเพื่อนทั้งที ผมว่าต้องมีของติดไม้ติดมือไปด้วย
ขอบใจนะ ฉันลืมไปเลย อย่างน้อยก็ต้องมีของฝาก บุตร
อ้าวแนน แกรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่
เจ้าของบริษัทรับสร้างบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่จ้างลูกน้องแล้วเหรอ ทำไมแกถึงได้มาทำเองล่ะ
แกมาก็ดีแล้ว ฉันว่าเสร็จงานจะเอาเงินไปให้แกที่บ้านอยู่พอดีเลย เดี๋ยวแนน แกจะทำอะไรน่ะ เสื้อฉันมันสกปรก เดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อแพงๆของแกหมด